สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่โลตัสนครชัยศรีนะคะหมามาจะมา Shopping ที่ ดี ไอ วาย กันนะเพื่อนๆ พร้อมยัง พร้อมยังตาหนิง พร้อมแล้วค่ะ รถมาลูก
ถึงแล้วเราเข้าไปดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะที่นี่
เอามาไป
เข้ามาทางเข้านะคะ ก็จะเจอพวกพวงกุญแจนะ แล้วก็ตัวที่มันนิ่มๆหอมๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวนี้ก็ เนี่ย ถ้าตัวนั้นอ่ะที่มันมาจากญี่ปุ่นอ่ะ มันจะราคาแพงเลยนะ แต่ที่เนี่ยก็ประหยัดตังค์นะคะ นี่ต้าหนิงดูนางเงือก นางเงือกมีไฟด้วยนะ มันเป็นเหมือนพวงกุญแจไฟฉาย แล้วก็มีเป็นรูปนางตัวนางเงือกนะคะ ก็น่ารักดีนะ นี่มาม่าลองกดไฟให้ดูเห็นไหม นี่ไง เป็นไฟฉาย แล้วก็ราคาแค่สามสิบกว่าบาทเองนะคะ เนี่ย ไอตัวเนี้ย อันนี้เป็นหมีแพนด้านะคะ นิ่มๆเลย แต่ยังไม่เคยลองซื้อจากที่นี่เลยนะคะ แค่เห็นผ่านๆนะ เขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโดนัทรูปคิตตี้นะคะ มีสีเขียวสีฟ้าด้วยอ่ะ ตาหนิงดูอะไรอ่ะ นี่หม่าม้าโชน ตัวนี้สวยนะคะ มันเป็นแบบเหมือนนักบินอวกาศเลยค่ะ แล้วก็กดแล้วมีไฟ ตัวนี้เป็นนกเงือกนะคะ นกเงือกก็เป็นไฟฉายนะ อันนี้มันจะเป็นเหมือนรูปผีน้อยนะ แล้วก็เนี่ย อันนี้เอานี่ตัวเดียวกัน เนี่ยราคา สามสิบเก้า บาทเองนะคะเพื่อนๆ เป็น แอล อี ดี นะ โห อันนี้ไฟแสงสีฟ้าด้วยอ่ะ ไหน ตัวนี้เป็นลิง ลิงก็มีหลายสีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านอื่นนะ พวกนี้ก็เป็นพวกเคสนะเพื่อนๆ มีรุ่นอะไรให้เลือก ราคาก็ไม่แพงนะ ที่เคยซื้อ สี่สิบ กว่าบาท ห้าสิบ กว่าบาท แล้วก็พวก อ c เซสซอรี่ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ใช้ค่อนข้างทนนะคะ คุ้มราคาอยู่นะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้คุ้มกับอายุการใช้งานนะคะ พวกก๊อกน้ำสแตนเลส เรียกได้ว่า ดี ไอ วาย นี่แบบมีครบทุกแผนกเลยนะ อันนี้จะเป็นพวกเกี่ยวกับท่อน้ำนะ แล้วก็นี่บันไดสแตนเลสนะคะ เนี่ย ด้านนั้นก็จะเป็นพวกกระถางต้นไม้ แจกันดอกไม้นะ นี่เป็นหญ้าแต่งสวนนะคะ โซนนี้
เอาไปชุดนี้ค่ะป๊าป๊า
ตัวนี้เป็นดอกไม้
อันนี้คือ
<laughs> อันนี้ก็คือทำง่ายๆนะคะ เราไม่ต้องไปดูแลรักษารดน้ำพรวนดินนะคะ
ไอ้ไม่เจอหนู ไอ้สาวหนูไป
ซื้อมาตั้งที่บ้านได้เลยนะคะ
ที่ที่ที่ไปครับ
เนี่ย นี่เป็นอะไรแจกัน
ป๊าป๊า เบ
นี่
ไม่
กระถางต้นไม้ก็มี จะเล็กจะใหญ่แต่ต้องดูด้วยนะคะ
จับบุเจอไหม
เพราะว่า กระถางบางใบเขาไม่ได้เจาะรูให้เรานะคะเราต้อง
ป๊าป๊า
แต่เขาจะทำเป็นเหมือนเจาะมา
ป๊าป๊า ป๊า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 
เนี่ยเจาะมานิดนึงอะค่ะ
ป๊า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 มีครู
ให้เรามาเจาะต่อเองนะคะ
ป๊าป๊ามีไทย
แต่ถ้าเราไม่สะดวกเราเลือกที่มีรูเลยก็ได้ค่ะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สิบยี่สิบ บาทนะคะ
บ๊
ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งผนังหรือว่าเฟอร์นิเจอร์นะคะ อันนี้มาก็หาซื้ออยู่เพราะว่าจะมาแต่งตกแต่งตู้ที่มันถลอกนะคะ ในกรณีตู้ที่ไม่ใช่ไม้จริงนะคะ มีโซนด้านในอีกนะคะ จะเป็นโซนของเล่นนะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสเราจะพบกันใหม่ในร้าน ดี ไอ วาย สาขาต่างๆนะคะ ถ้าถูกใจคลิปของเราอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ